ขอโทษนะแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆที่ฉันจะต้องทำแบบนี้ ถึงแม้เป็นการสูญเสียที่ลำบากหรือยากเย็นก็ตาม ขอโทษจริงๆไหนๆก็ได้ปืนมาขอเทสกับเธอแล้วกันนะ <laughs> เออ นี่คงจะเป็นมุกที่สนุกมากเลย นี่เธอกวนตีนฉันอยู่ได้ไงฮะ
เอาดี เอ้ยทำสปาเกตตี้เหมือนกันเลยนี่นะรสชาติไหนขอดูสิอาจจะ นี่อะไรนะนายอร่อยไหม
เดี๋ยวจะเปิด เทวรากิโร่ผมมีรถ นี่เป็นไงล่ะนะผมมีรถเป็นอะไรนะ เฮ้ยเราเป็นอะไรกินผมเหรอ มันคงยากไปเลยล่ะที่จะเชื่อใจเธอว่าจะเข้ามาคุยแบบนี้มันเป็นเวลาที่โคตรนานเลย แต่ว่าก็ขี้เกียจคิดแบบนั้นเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นยาวนานมากที่ฉันไม่ได้ยินคำว่า reset มานานแบบนี้แล้ว แต่มันก็คงจะอันตรายสินะที่ได้คุยกับมนุษย์แบบนี้ แต่ว่าคงไม่แย่เหมือนกันเพราะว่าฉันเองก็ได้รู้สึกดีไปพร้อมๆกับเธอ ความรู้สึกนี้มันอะไรกันแน่ ความรู้สึกเหมือนกับครอบครัว เธอนั้นปลอบใจฉันตลอดมันทำให้ฉันดีมากเลยกับการเล่นมุกขำๆแบบนี้ รอยยิ้มของเธอรอยของเธอแบบนั้น รอยยิ้มนั้นมัน ฟรีกอย่างนั้นหรอกเหรอ ตื่นมาอีกแล้วงั้นหรอกเหรอ คงไม่มีอะไรมั้งนะ